สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าแบบมีความสุขมากๆเลยเพราะว่าได้สมัคร Bubble ตามน้องลิซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่วันนี้น้องลิซ่าก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการบน Bubble นะ ซึ่งแอดก็ไม่รู้ว่าแอดสมัครช้าไปหรือเปล่าเพราะแอบตื่นสายเล็กน้อยนะจ๊ะ แต่ก็จะเอาแชทมาอวดนิดนึง ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีการตอบแชทเหมือนกันไหมก็มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะแอดอยากรู้ว่าน้องลิซ่าเขาจะตอบใครแบบไหนกันบ้างนะจ๊ะ ในส่วนของตัวแอดนั้นขออวดต้นคลิปเลยก็แล้วกันเนาะทุกคน เพราะว่าน้องลิซ่าของเรามาถึงเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นพลเมืองชาวไทยหรือเปล่าไงเขาก็เป็นภาษาเกาหลีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแอดก็ไม่ได้มานั่งแปลแต่แอดก็พิมพ์ไปหาน้องลิซ่าเลยว่าฝึกซ้อมโชว์สู้ๆนะน้องลิซ่าอะไรแบบนี้แล้วน้องลิซ่าเขาก็เหมือนแบบส่งรูปอาหารไทยมาตอนแรกเราพิมพ์เป็นภาษาเกาหลีก่อนสักพักหนึ่งก็จะมีภาษาไทยเนี่ยตอบกลับมาจ้าบอกว่าส้มตำผัดขี้เมาพะแนงไก่ข้าวเหนียวแล้วก็มีอีโมจิอะไรอะรูปเยี่ยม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 อะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าว้าวอาหารไทยทั้งนั้นเลยเป็นกำลังใจให้และรอดูโชว์จ้าคือเขาเนี่ยจะมีการ scope ไม่ให้เราพิมพ์ยาวเกินไปอ่ะคือเราจะพิมพ์ได้ประมาณนึงแอดพยายามพิมพ์ให้มันยาวกว่านี้แต่พิมพ์ไม่ได้ก็เลยต้องพิมพ์ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็รอน้องลิซ่าตอบอยู่ก็ไม่รู้ว่าเป็นการตอบของน้องลิซ่าเองหรือว่าเป็นการที่ทีมงานหรือระบบเนี่ยตั้งค่าตอบไม่มั่นใจนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นการตอบเองหรือเปล่าถ้าตอบเองนี่จะแบบคือกรี๊ดไปแล้วแหละไม่รู้แหละตอนตอบมาคือกรี๊ดไปแล้วเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าพอเรามานั่งดูเอ๊ะก็เราก็ไม่มั่นใจนะด้วยความที่ว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่เป็น Official เป็นตัวบริษัทอะไรเงี้ยก็ไม่มั่นใจว่าจะมีการบอกให้ทีมงานตอบหรือว่าตัวเองเป็นคนพิมพ์ตอบเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนพิมพ์เข้าไปเป็นพันๆหมื่นๆคนแสนๆคนนะทุกคนตอบเองไม่ได้หรอกจ้า <laughs> เข้าใจไหมก็เข้าใจน้องด้วยส่วนหนึ่งแต่ก็น้องก็น่าจะเลือกว่าเอ้ยถ้าเกิดคนไทยตอบอย่างนี้นะคะเธออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกับแอดได้นะจ๊ะซึ่งบางจุดในแอดยังใช้แอปพลิเคชันนี้ไม่เก่งเพราะว่าน้องลิซ่าเนี่ยเลยโหลดมาลองใช้แล้วก็สมัครไป150 บาทต่อเดือนนี่ก็คือจ่ายไปเรียบร้อยแบบ ไม่ได้ตัดสินใจเลยจ่ายง่ายมากอะไรเงี้ยทุกคน <laughs> ได้ใกล้ชิดอย่างนี้ด้วยนะจ๊ะแล้วใครเป็นยังไงกันบ้างมาพูดคุยกับแอดกันนิดนึงอ่ะแล้วก็ไหนๆก็มากันแล้วเนี่ยมีบางคนเขาได้รูปที่น้องลิซ่าทำท่าชู2นิ้วสู้ๆอยู่ประมาณว่านี่คือเบื้องหลังนะคะหนูกำลังซ้อมอย่างหนักเลยจ้าเพราะว่าจะขึ้น Global Citizen ไม่กี่วันที่จะถึงนี้แล้วโดยมีวิดีโอปล่อยออกมาเพิ่มเติมว่าน่าจะเป็นแดนเซอร์ทีมเดิมที่เราเคยเห็นไปในงาน VMAs นะจ๊ะเพราะแอดจำคนผิวผมขาวได้เนาะส่วนคนที่เหลืออาจจะไม่ได้จำได้แต่จำคนผมขาวคนนี้ได้ว่าเขาเนี่ยเคยเต้นกับน้องลิซ่าแล้วรอบนึงก็น่าจะเป็นทีมเดิมนะทุกคนนะเพราะน่าจะพาเพื่อนกันมาเต้นเนาะส่วนอีกเรื่องนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะจ๊ะก็คือเรื่องของแม่จีนกันอีกแล้วนะจ๊ะก็ขอบคุณคุณวานวันนะจ๊ะที่แปลมาในรอบนี้โดยแม่จีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดอะไรยาวมากแต่ก็พูดอะไรที่แบบจุกๆจัดหนักถึงความรักนี้นะจ๊ะเขาบอกว่าตอนบ่าย 3เนี่ยพลาด real time ตอนลิซ่าขึ้นเทรนด์อันดับ1กลับจากเรียนถึงห้องตอน2ทุ่มจ้าข่าวลิซ่าเนี่ยยังอยู่อันดับ2บนเว่ยป๋อหมวดบันเทิงณเวลานี้บนเว่ยป๋อเมื่อเพจบันเทิงเกาหลีในจีน เปิดเผยว่าลิซ่าจะมีงานเอเชีย fan meeting แฟนๆลิซ่าแห่กันแสดงความดีใจ โดยเฉพาะครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายที่แฟนๆชาวจีน ต่างออกมาแสดงความเห็นว่าลิซ่าเข้ามาจัดแฟนมีตที่ใกล้ที่สุดก็คือไต้หวันกับฮ่องกง เดินทางสะดวกที่จะเข้าร่วมงานครั้งนี้ แฟนๆบางคนนะจะบอก repost เลยว่าข่าวเนี่ยแสดงความคิดเห็นว่าจะตามลิซ่าไปแฟนมีตติ้งให้ครบทุกประเทศเลยนะ เช่นความเห็นแฟนๆบอกว่าระหว่างกวางโจวไปกรุงเทพประเทศไทยไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันเคยไปแล้วตามหาลิซ่ามาแล้ว ครั้งนี้ฉันจะไปฮ่องกงเกาสงและกรุงเทพสิงคโปร์ด้วย ฉันทำยังไงดี อยากตามลิซ่างานนางฟ้า ตรงนี้แอดเดาว่าเขาน่าจะตามไป Victoria's Secret ด้วยไหมเห็นบอกว่างานนางฟ้านะแต่แปลเป็นไทยประมาณเนี้ยทุกคน ก็อยากตามงาน meeting ก็อยากไปลิซ่าบอกฉันทีสร้างความสุขแฟนๆมากมาย ฉันควรไปงานไหนดี โดย 57 นะจ๊ะทุกคนรวมกลุ่มในบ้านด่วนเลยนะ ฉันจะไปประเทศไหน เธอมาไต้หวันฉันจะไปหาเธอที่รัก ยก repost MVP ให้แม่จีน 2 คนต่อมาเลยจ้ะเขาบอกว่าลูกสาวของฉันเนี่ยมาไต้หวันมาเลยฉันเหมาทุกที่นั่ง ตั๋วทุกใบเพื่อลิซ่า ตั๋วกี่ใบฉันเหมาหมด ฉันมีเงินซื้อความสุขสนับสนุนลิซ่ารบกวนหมาที่เห่าประจำหยุดตั้งคำถามเดิมๆแรงมาก เรื่องเต้น เพราะเธอมาฮ่องกงและไต้หวันแฟนๆ บนแผ่นดินจีนของเธอไปหาเธอที่นั่นเอง ส่วนแม่จีนคนที่ 2 มา repost ข่าวแล้วก็พร้อมปา WeChat post caption ฉันจะไปแฟนมีตติ้ง100%ไปหาลิซ่าด้วยการบินชั้นนักธุรกิจ ใครสนใจร่วมเดินทางไปหาลิซ่าติดต่อฉันได้ ใครไม่มีเงินซื้อตั๋ว WeChat มาคุย ถ้าคุณเป็นแฟนตัวยงลิซ่าและยังไม่แฟน ซึ่งตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นแบบคู่หูที่ไปด้วยกันนะเขาก็เลยบอกว่ามาเดินทางไปกับลิซ่าด้วยกัน มีแฟนคอมเมนต์แซวพี่แกขอไปด้วยเยอะเลยนั่นเองจ้า โอ้ยน่ารักไม่ไหวแล้วแม่จีนนี่คือยกขบวนแบบสนับสนุนน้องลิซ่าจริงๆ และส่วนที่แอดเนี่ยอยากจะพูดเพิ่มเติมในคลิปนี้นะจ๊ะอีก 2-3 เรื่องก็คือ เรื่องแรกเอาบรรยากาศในส่วนของการจัดเวทีของ Global Citizen ที่ตอนนี้ก็เริ่มตั้งเวทีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เห็นบรรยากาศความอลังการแล้วนั้นตื่นเต้นไม่ไหวเลยทุกคนน้องลิซ่าน่าจะแบบได้โชว์อลังการแน่นอนในรอบนี้อยากดูโชว์ใหม่ที่แบบมีการพัฒนาจากรอบ VMAs ขึ้นไปอีกนะจ๊ะ เพราะว่าน้องสาวเรายังเป็นมือใหม่สำหรับวงการของอเมริกาเนอะก็มาดูการเติบโตของลิซ่าไปพร้อมๆกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องกันเยอะๆนะจ๊ะ ส่วนอีก 2 อย่างที่แอดอยากจะมาขอความร่วมมือจากแฟนๆลิลิสทุกคนให้ไปร่วมโหวตอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะใกล้จะหมดเวลากันแล้วไม่ว่าจะเป็นเวทีของบราซิลนะจ๊ะที่มีการเปิดโหวตให้น้องลิซ่าของเราเนี่ยได้รางวัลในเร็วๆนี้ก็แอดก็เอาลิงก์มาแปะไว้ใต้คลิปรวมถึงแอดก็ไปโหวตเป็นที่เรียบร้อย ดูเหมือนว่าจะ refresh แล้วก็โหวตได้เรื่อยๆหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปลองดูกันอีกทีนะจ๊ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือเป็น Influencer UK นะ เป็นการโหวต Influencer ที่ชื่อดังในประเทศอังกฤษอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องลิซ่าของเราอยู่ในอันดับที่ 2 ต่อจากแม่ Taylor Swift นะจ๊ะ ซึ่งใครอยากเป็นกำลังใจให้น้องลิซ่ากันมากขึ้นก็เข้าไปโหวตกันเยอะๆด้วยเด้อ แม่ลูกคู่นี้เอาอีกแล้วนะจ๊ะ Break the Internet จริงๆนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมี bubble อะไรก็อย่าลืมมาแชร์ใต้คลิปกันด้วยนะว่าคุยอะไรกับน้องลิซ่าบ้าง มาอวดกันนิดนึงนะทุกคนนะอยากรู้ว่าน้องลิซ่าเขาตอบอะไรยังไงกับใครบ้างนะจ๊ะโอ้ยแอดนี่รู้สึกว่าเดี๋ยวจะไปพิมพ์เรื่อยๆเลย <laughs> เหมือนได้คุยกับน้องลิซ่าจริงๆอะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนนะ บ๊ายบาย